สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง fituproducts นะคะสำหรับวิดีโอนี้ค่ะ ก็จะมาเปลี่ยนช่องทางรับใบเสร็จสินเชื่อกรุงไทยนะคะ โดยปกติเนี่ย ถ้าเกิดว่ารับเป็นจดหมายนะคะ เป็นพัสดุเป็นจดหมายไปรษณีย์มาส่ง แล้วเราอยากได้เป็นอีเมลแทน เป็นเขาเรียกว่าจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แทนแบบนั้นนะคะ เป็นไฟล์เนาะ เป็นไฟล์ที่คุณจะต้องมีการกรอกรหัสนะคะ เพื่อความปลอดภัย แต่คุณสามารถใช้อ่ะ สามารถปริ้นได้เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ทีเนี้ยอย่างบางคนเจอปัญหาพอเป็นจดหมายนะคะ หรือว่ามีไปรษณีย์มาส่งที่บ้าน และมีการโยกย้ายนะคะ เอกสารไม่ได้อยู่กับตัวเอง การรับเป็นจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้นะคะ ได้รับการรับรอง อย่างเช่น คุณต้องเอาไปเบิกนะคะ เบิกเงินบางอย่างจากที่ทำงานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาอยากจะได้ใบเสร็จสินเชื่อที่เรามี คุณสามารถใช้เป็นแบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะ อ่ะทีนี้นะคะนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ โดยส่วนตัวเองเนี่ยของแอดมินเองเนี่ยนะคะ ก็คือเคยรับแบบเป็นจดหมายแบบส่งไปรษณีย์ค่ะ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ต้องการใช้ ปรากฏว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ คืออยู่คนละที่ แล้วก็เลยลองเป็นแบบถ่ายภาพถ่ายรูปเอาไปใช้ ปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะคะ แต่ทีเนี้ยพอขอเป็นแบบจดหมายอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ย ลองใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้นะคะ สามารถใช้ได้แฮะนะคะ ก็มาลองดูกันหน้าตาประมาณนี้นะคะอ่ะทีนี้ภาพแรกนะคะ ภาพแรกเนี่ยเข้ามาที่แอปเป่าตังนะคะ คุณก็จะเห็นคำว่าบริการด้านล่าง มุมล่างนะคะ มุมล่างขวามือ บริการ พอคลิกแล้วเนี่ยให้คุณมาที่ภาพที่สองพอมาภาพที่สองให้เลื่อนมาจนเจอคำว่าบริการธนาคารเนี่ยนะคะ บริการธนาคารให้ดูตรงคำว่าจัดการสินเชื่อกรุงไทยนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นคำว่าจัดการสินเชื่อกรุงไทยมาที่ภาพที่สาม คุณก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีบอกเอ่อจัดการได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกอะไรต่ออะไรขอ statement อะไรประมาณนี้ ให้เรามาคลิกที่ถัดไปก่อนนะคะ จากนั้นมาภาพที่สี่ ภาพที่สี่เนี่ยก็มาลองดูนะคะ เลือกบัญชีที่ต้องการแสดง อ่ะทีเนี้ยเผอิญว่ามีบัญชีอยู่สองบัญชีแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการเปิดไว้แบบนี้ละนะคะ หรือคุณจะเปิดเพิ่มนะคะ จากนั้นมาคลิกที่ยืนยันตรงนี้นะคะ ทีนี้พอมาภาพที่ ห้า เราก็จะต้องมีการยืนยันด้วยรหัส โอ ที พี เนาะเขาจะส่งมาที่เบอร์โทรศัพท์มือถือนะคะ ที่ได้มีการลงทะเบียนไว้กับกรุงไทยแล้ว ก็ใส่มานะคะ รหัส หก หลัก พอเสร็จสรรพเรียบร้อยมาภาพที่ หก นะคะ ก็ เข้าระบบมาแบบนี้นะคะ ก็มาดูว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยนะของเราเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ ยอดชำระเท่าไหร่นะคะ ก็ลองคลิกดู แล้วก็เลื่อนมาเนี่ยฝั่งเนี้ยค่ะ ฝั่งขวามือก็จะมีข้อมูลคุณลองปัดดูนะคะ ภาพที่หกเนาะ จากนั้นค่ะ ทีเนี้ยเราก็คลิกเข้าไปเนาะเมื่อกี้ตรงคำว่าสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ คลิกเข้าไปเลย พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยจะมาภาพที่เจ็ด ก็มาดูสิคะช่องทางนะคะต่างๆ แล้วก็จะมีการเนี่ยเขาก็บอกว่าป้องกันเอกสารตกหล่น ถ้าเราต้องการจะขอรับใบเสร็จทางอีเมลใช่ไหมคะ อ่า ก็มาดูซิทำธุรกรรมออนไลน์สะดวกยิ่งขึ้นลดการใช้กระดาษ อ่ะ มาคลิกถัดไปค่ะ เนาะ พอทีเนี้ยถัดไปแล้วเนี่ย ก็มาภาพที่แปดนะ เงื่อนไขอะไรต่างๆ ยินยอมนะคะ แล้วก็มาคลิกยืนยัน จากนั้นนะคะ คุณก็จะเห็นตรงนี้เนาะ เขาก็บอกว่าเปลี่ยนช่องช่องทางรับใบเสร็จนะคะ ช่องทางใหม่ที่ต้องการรับใบเสร็จ เราก็ใส่อีเมลของเราอะที่ต้องการจะรับใบเสร็จ ยืนยันอีเมลนะ คลิกตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อไปเช็คอีเมลของคุณเนาะ นะคะ เพื่อไปเช็คอีเมล ซึ่งก็จะสอดคล้องกับ ภาพที่สิบอะนะคะ มีการเนี่ยส่งรหัสเข้ามาในอีเมลอะเนาะ เพื่อที่จะยืนยันว่าเป็นเราจริงๆ จากนั้นนะคะ มาดูตรงรายละเอียดตรงนี้ ชื่อบัญชีอะไร เลขบัญชี ช่องทางที่ เอ่อ ที่อยู่ที่เราใช้รับแบบเป็นจดหมายค่ะ รับไปรษณีย์อยู่อะ คือตามนี้อะไรแบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเนาะ ทีนี้ค่ะ เวลาคุณจัดการในส่วนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีการมาเช็คนะคะ อีเมล อีเมลเนี่ยสำคัญนะคะ เวลาอีเมลเบอร์โทรศัพท์ ช่องทางต่างๆเหล่านี้บางทีเราจะต้องคอยเช็คคอยตรวจสอบเพื่อยืนยัน เอ่อ แอปพลิเคชัน ยืนยันแพลตฟอร์มอะไรต่างๆนะคะ ทีนี้พอเราจัดการต่างๆ ส่วนต่างๆเสร็จแล้วเนี่ย ยืนยันการเปลี่ยนช่องทางนะคะ จากนั้นค่ะ คุณก็มาดูในส่วนของ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้เนาะ อันนี้คือภาพที่สิบเอ็ด ก็คือต่อยอดมาจากภาพที่เก้าสิบเมื่อกี้นะคะ ว่าเวลาเรากรอกเสร็จสรรพใส่ข้อมูลยืนยันเนี่ย ตรงนี้อีเมลคือถ้ายืนยันเรียบร้อยมันจะขึ้นว่าแก้ไขใช่ไหมคะ เขาก็จะมาเนี่ย ตรงนี้ให้เราคลิก จากนั้นเนี่ยภาพที่สิบสองนะคะ ก็คือเราเปลี่ยนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ใช้อีเมลตามนี้นะ อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ เรียบร้อยค่ะ ก็ลองกลับไปที่หน้าเดิมไปตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าเราแก้ไขไปแล้วประมาณนี้ จากนั้นค่ะ เราก็มาที่ภาพที่ สิบสาม นะ พอกลับมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่า เอ่อ การขอใบเสร็จย้อนหลังทางอีเมลเนี่ย หรือเป็นแบบ electronic mail ใช่ไหมคะ ขอเอกสารผ่านอีเมลอย่างเงี้ย เขาบอกว่าจะส่งมาให้รอบบิลถัดไป เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนช่องทางรับใบเสร็จจากทางไปรษณีย์เป็นอีเมล ก็เลยยังไม่มีข้อมูลในระบบนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะจัดการให้เราในรอบถัดไป ซึ่งเราจะไม่สามารถขอย้อนหลังได้นะ ซึ่งโดยส่วนตัวก็ลองโทรไปขอด้วยเหมือนกันว่าแบบเออจะขออย่างเช่นเป็นใบเสร็จเดิมที่เขาเคยส่งไปรษณีย์มาให้ แล้วมันอยู่ในช่วงระหว่างทางที่แบบอยากได้ใบเสร็จเดิมอันนั้นนะคะ แต่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ไหมแบบส่งผ่านอีเมล เขาก็แจ้งว่าทำไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องรอรอบถัดไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ทันในรอบถัดไป คุณก็อาจจะต้องจำเป็นนะที่จะต้องใช้ใบเสร็จที่เขาส่งไปรษณีย์มาให้ไปก่อนนะคะ แต่ภาพถ่ายไม่ได้นะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าที่อื่นจะเหมือนกันไหม แต่ส่วนตัวที่ทำอะนะ ทำธุระอะค่ะ ไม่สามารถใช้ภาพถ่ายได้นะนะคะ โอเค อันนี้ตกลงภาพ สิบสาม นะ เราก็เสร็จสรรพอ่ะทีนี้นะคะ ก็ให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างใบเสร็จรับเงินที่ให้เขาส่งมาทางอีเมลนะคะเนาะ อันนี้ก็คือจะสามารถเอาไปทำธุระต่างๆได้นะ ข้อมูลนะคะ หน้าตาของใบเสร็จก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดปัญหาการรับไปรษณีย์ค่ะ เป็นจดหมายผ่านไปรษณีย์ไปได้เลยนะคะ ประหยัดกระดาษด้วย ไม่ต้องเก็บพวกเอกสารใบเสร็จอะไรไว้นะคะ ก็จะลดนะ ลดปัญหา ลดความรกนะ ประหยัดกระดาษอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะอยู่ในอีเมลของเรานะ แล้วก็เวลาเข้าอะค่ะ เข้าระบบเนี่ยนะ เวลาคุณไปเช็คอีเมลนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน นี่จะเป็นตัวอย่างอีเมลนะคะ ก็เวลาถึงรอบนะคะที่ทางบริษัทเนาะสินเชื่อเขาส่งใบเสร็จมาให้เราทางอีเมลนะคะ คุณก็คลิกเข้ามานะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมาจะมีรายละเอียดประมาณนี้นะคะ ทีเนี้ยรายละเอียดอะเวลาเราเรียกดูไฟล์แนบตรงนี้ค่ะ ให้คุณอ่านตรงนี้ให้ละเอียดนะคะ เนี่ยให้อ่านให้หมดนะคะ ตรงนี้ว่าเขาต้องการให้เราใส่รหัสอะไรข้อมูลยังไงนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เปิดไฟล์ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีระบบในการป้องกันนะคะ ป้องกันเพื่อความปลอดภัยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะอ่านนะคะให้ละเอียดแล้วก็เลื่อนมาด้านล่าง ก็จะเป็นเนี่ยค่ะไฟล์แนบเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะที่มีการรักษาความปลอดภัยเอาไว้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างเขาก็จะบอกอ่าโอเคให้เราให้เราคลิกถ้าสมมุติของคุณขึ้นหน้าแบบนี้นะ ให้คลิกดาวน์โหลดนะคะ พอดาวน์โหลดแล้วเนี่ยคุณจะเห็นมุมบนเนี่ยดาวน์โหลดเรียบร้อยให้คุณคลิกเข้าไปค่ะ พอคลิกแล้วก็จะเปิดหน้าต่างใหม่แบบนี้ ต้องมีรหัสผ่านนี่คือการรักษาความปลอดภัยก็ให้กรอกรหัสผ่านที่เขาแจ้งเราไว้ในเมล เพราะนั้นเวลาเขาส่งรายละเอียดเมลบางอย่างมาเนี่ยให้เราอ่านให้ละเอียดนะว่าต้องทำยังไงต่อ แล้วก็คลิกส่งเพื่อที่จะเปิดไฟล์นั่นเองค่ะ อันนี้คือกดส่งคือหมายถึงเปิดไฟล์เนี้ยเพื่อจะดูข้อมูลภายใน นะคะ เพราะนั้นก็จะมีแค่คุณนะที่จะสามารถเปิดได้รู้ข้อมูลนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมฝากติดตามวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ